โอ้โห sniper บนเขา อย่ายิงผม โอ้ยพยายามจะยิง พยายามจะยิงผม ไม่โผล่มาไม่โผล่มาฮะ แย่งกันเหรอ นี่รัดคิว รัดคิวแล้วก็หนี รัดคิวได้แล้วก็หนี
อ้าวคุณปาไปถึงนู่นแล้วเหรอ แอบนี้ไม่เรียกเลยอะ
มันอยู่ไหน
เปิดเอาตัวอัพอีกสักตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งมาที่วง
เดี๋ยวอ้อมหลังเราไหม กลัวมันอ้อมหลังเดียว
โอ้โห วงก็มา ตัวอัพก็เอาไม่ได้
ตะไก่ตะไก่นั่นอะไรก็
แต่ไก่นัดมาอีกแล้ว บอกผมก็เล่นอยู่
ตะไก่จะชนลงแรงกัน
อืม เขานัดมาแล้วก็ รับนัดเขาเลย
หมดแล้วไปแล้ว ไอ้ตัวฝั่งนู้นไปไหนกันเนาะ
พี่วิไลมีคนเรียกข้างๆเรา
ฮะ
พี่ชุบ
ไม่ใช่รถไอ้คันนั้นนะ
เนี่ยมาฝั่งนี้สิ เราวงจริงแล้วไม่ต้องไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลังฝั่งนี้พี่โดนละผมโดนละฝั่งนี้พี่
Watch out!
เสียหัวไปนิดนึง <laughs> เกือบแตก
ใช่ใช่ผมดูมันอยู่เลยมัน
ไปไปมี มาหลายหัวแล้ว ให้มันเลือกโน่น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 มันอยู่บนเนินเนี่ย บนเนินฝั่งนี้
Marked a location.
หลังต้นไม้หลังต้นไม้สองตัว
ใช่มันเดินมันเดิน
เนินไหน
เดินข้างหน้า
คูณสามถึงหรือเปล่าเนี่ย
นี่สามตัวสามตัวตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่ง ห้าวจัดนัก sniper
โอ้หลังต้นไม้มันยังยิงอยู่นะพี่ <laughs> เอามาหน่อยหลังต้นไม้อะ โอ้เจ็บมากเลย
ใช่
มันอยู่นอกวงนั้นนะเนี่ยมาแล้วตอนนี้
น็อกไหม
สวย
เอามาชีตาคนไปยัง
<laughs> ห้าวจัด
มันอยู่ มันอยู่นอกวงพี่ก็อยู่นอกวงกันเหมือนกัน
อยู่กับมันนั่นแหละ
ที่
ยังไม่หมดเหรอหมด
เรียบร้อยหมดที่
เป็นไง
แล้วใช่ไหม
ตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดตี้แล้ว บอกแล้วอย่าให้โหด
ดวลสไลด์
หรืออย่าให้โหด โหแล้ว
สายโหด กินยากินยาจะหายไหมปวดหัว กินยาก่อนดีกว่า
ปวดหัวอีกแล้วเหรอมาชิตะ ไมเกรนเปล่า
ปวดบ่อยมากเลยนั่นน่ะ
เออน่าจะใช่ไม่เกี่ยวไม่รู้
ไม่เขาใช้ เขา เขาใช้สายตาเยอะไง ใช้สายตาเยอะด้วย เล่นเกมบ่อย
เล่นก็ยิ่งปวดหัว
ไม่เกณฑ์เหรอ
เรายิ่งเพ่ง
ซาร่าดีนะ กินซาร่าสองเม็ด ดีขึ้นเลยส่วนมากจะเป็น
จัดไปสามเม็ดเลยพี่
ซาร่า โอ้
<laughs>
เยอะเกิน
กำหนดเขาให้กินแค่
เคย
กำหนดเขาให้กินแค่สองเม็ดนี่ก็หรูแล้วล่อไปกินสามเม็ดเลยเหรอ
เคยกินแปดเม็ดแต่ก่อน
เหรอโอ
มันไม่ยอมหาย
้
อย่าอย่ายิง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 
ปวดก็เลย ซัดไป
<laughs>
มาชิตะบอกว่าอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย อะไรวะมันกระตุกกระตุกหน่วงหน่วงคืออะไรเนี่ย เฮ้ยมีรถมา
อุ้ยมีรถมามีรถมา
รถมา
วิ่งผ่านนี่
โอ้ยทำไมมัน
ไปริมน้ำแล้วโน่นโน่นโน่นไปบ้านไปบ้านซากไอเนี่ยซากอะไรนะ
ประสาทแตก
ข้างหน้าเราเนี่ย
Marked a location.
เออนั่นแหละ
<laughs> ผมว่าน่าจะหยุดวะหยุดหยุดหรือว่าเลยวะ
ตื่นเต้นเรียกไม่ถูก
น่าจะหยุดแหละน่าจะหยุด ไปดูกัน
อืมอยู่ข้างหน้า
ถ้ามาชิตะตาย
เลย
ไม่เลยแล้ว
ไม่เลยไม่เลยมันอยู่ข้างหลัง
น็อกสอง
ไม่ใช่ยิงด้วยหรอกนะ เออสีกำสีกำ
เออนั่น อืมอืม
เอ้าอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษทิ้งก่อน
สีก้ำยิงฉันอีกแล้วสีก้
ขอโทษ
ไปคุยกับสีกำ
รู้จักว่ารู้จักว่า รู้จักไหม
Awesome.
สีกำอีกแล้วเหรอ
ำสีก้ำยิงฉันทำไม
รู้จักว่ารู้จักว่า
เอาคืนไง
สี
ก็พี่วิไลทำเขา
สีก้ำอีกแล้ว
ตอนแรกผมว่าจะแบกเล่นแล้วอ่ะถ้ารู้จักกับผมไม่แบกอ่ะเดี๋ยวเขา
เออแกยิงฉันอีกแล้วเมื่อกี้
ด่า
Thank you.
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
Watch out!
สีก้ำก็เล่นเก่งนะ
โอเค
เรียบร้อย
เก่งเขา
เป็นไงแล้วเจอตี้เราเป็นยังไง
มาชิดขาได้อยู่แล้ว
<laughs>
ใครได้
ไม่ได้ยังไงแล้ว
เอาผมได้เหรอ
We're the best.
ไม่รู้
อืมไม่รู้
แค่ยิงขวน
ดาเมจนิดเดียวเอง ปวดหัวแล้วเนี่ยถ้าไม่ปวดหัวจะขนาดไหน
โอ้ยคุย